จงยินดีที่เธอเกิดมาเป็นเธอ จงยินดีหากเธอกำลังลำบาก จงยินดีหากเธอกำลังพิการ จงยินดีหากเธอกำลังอัปลักษณ์ จงยินดีหากเธอกำลังโชคร้าย จงยินดีหากเธอกำลังโดดเดี่ยว จงยินดีหากเธอกำลังถูกทำร้าย จงยินดีหากเธอกำลังเป็นทุกข์ จงยินดีหากเธอกำลังยากจน จงยินดีในทุกสิ่งที่เธอเป็น จงยินดีที่เธอเป็นเธอ จงยินดีกับทุกสิ่งที่กำลังเป็นณปัจจุบัน เพราะเธอกำลังมีประสบการณ์ชีวิตในแบบของตัวเอง ไม่เหมือนใครเป็นปัจเจก ที่เธอและพระผู้สร้างร่วมมือกันเลือกมาเป็น เธอและพระผู้สร้างได้เลือกทุกๆประสบการณ์ชีวิตด้วยตัวเอง หากเธอและพระผู้สร้างไม่กำหนดแผนผังชีวิตของเธอมา ประสบการณ์นั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้นเด็ดขาด แล้วจักรวาลก็ได้จัดสรรทุกสิ่งที่เธอและพระผู้สร้างปรารถนา ทุกสิ่งที่เธอเป็น ทุกสิ่งที่เธอมี ทุกสิ่งที่เธอกำลังเจอ ล้วนเป็นสิ่งที่เธอและพระผู้สร้างต้องการทั้งนั้น แม้บางครั้งมันอาจจะทำให้เธอไม่พอใจ นั่นก็เพราะเธอลืมมองไปที่เบื้องหลังของสาเหตุที่มันเกิดขึ้น เธอมองเพียงปลายทางมันเลยทุกข์ เธอมองเพียงว่าเธอเป็นผู้น่าสงสารที่โดนทำร้าย เธอมองเพียงว่าใครคนนั้นเป็นคนเลวที่ทำร้ายเธออย่างไม่มีที่มาที่ไป เธอมองเพียงว่าจักรวาลใจร้ายกับเธอ เธอมองเพียงว่าทั้งหมดนั่นเพราะเธอโชคร้าย เธอคิดจริงๆหรือว่าจักรวาลจะลำเอียง จักรวาลไม่เคยทำร้ายใคร หากจักรวาลและพระผู้สร้างต้องการทำร้ายใครเพราะความลำเอียง จักรวาลก็คงไม่ใช่จักรวาลอีกต่อไป และพระผู้สร้างก็คงไม่ใช่ผู้สร้างอีกต่อไป จักรวาลไม่เคยส่งใครมาทำร้ายเธอ หากเธอและพระผู้สร้างไม่ยินยอมและต้องการ จักรวาลไม่เคยตัดแขนตัดขาเธอ หากเธอและพระผู้สร้างไม่ยินยอมและต้องการ จักรวาลไม่เคยทำให้เธอลำบากยากจน หากเธอและพระผู้สร้างไม่ยินยอมและต้องการ จักรวาลไม่เคยทำให้เธอเป็นทุกข์ หากเธอและพระผู้สร้างไม่ยินยอมและต้องการ อะไรที่เธอบอกว่าไม่ดี นั่นเพราะเธอไม่ชอบ เธอเลยบอกว่าไม่ดี แต่ถ้าอะไรที่เธอชอบ ถึงแม้มันจะไม่ดี เธอก็จะบอกว่ามันดีจนได้ เพราะเธอชอบ เธอลองพิจารณาดูผลลัพธ์ของสิ่งที่ไม่ชอบในตอนนี้สิ สิ่งที่เธอไม่ชอบที่เคยเจอ มันทำให้เธอได้เป็นเธอ อย่างทุกวันนี้ มันทำให้เธอสมบูรณ์แบบในความเป็นตัวเอง มันทำให้เธอรู้ว่าเธอชอบอะไร อะไรคือสิ่งที่ดีแท้จริง อะไรคือสิ่งที่เธอเลือก เลือกเป็น เลือกทำต่อไปในอนาคต ไม่มีช่วงเวลาไหนที่เธอจะสมบูรณ์แบบไปมากกว่าในตอนนี้อีกแล้ว ถึงแม้เมื่อวานและพรุ่งนี้อาจจะดีกว่า แต่นั่นก็ไม่สำคัญ เพราะมันไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้เวลานี้คือปัจจุบัน ทุกๆปัจจุบันคือความสมบูรณ์แบบ ทุกๆปัจจุบันคือสิ่งที่สามารถแก้ไขอดีตได้ ใช่แล้ว เธอแก้ไขอดีตได้ ด้วยการขอบคุณอดีต เมื่อเธอขอบคุณอดีต มุมมองของทุกๆประสบการณ์ในอดีตของเธอจะเปลี่ยนไป หากเธอมองว่าเรื่องเลวร้ายในอดีตนั้นทำให้เธอเจ็บปวดหรือโกรธแค้นใครบางคน เธอจงเปลี่ยนมุมมองเป็นการขอบคุณบทเรียนนั้น และจงบอกว่าดีแล้วที่มันเกิดขึ้น เพราะมันได้สอนเธอตั้งมากมาย ทำแบบนั้นแล้วมันจะทำให้ปัจจุบันของเธอมีความสุขได้ในทันที เมื่อปัจจุบันเธอมีความสุข เธอจะสร้างสรรค์อนาคตของเธอให้สดใสได้ไม่ยาก เพราะมันได้เริ่มต้นด้วยส่วนผสมที่ชื่อว่าความสุขแล้ว เพราะส่วนหนึ่งของอนาคตเกิดขึ้นจากส่วนผสมของสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ทั้งอารมณ์ ความคิด และเจตจำนงในปัจจุบันขณะ หากความคิด อารมณ์ และเจตจำนงของเธอ ในตอนนี้มีแต่ความขุ่นมัว อนาคตของเธอก็จะขุ่นมัวได้ไม่ยากเลย แต่ถ้าในตอนนี้เธอมีความคิดในแง่ดี มีอารมณ์ที่สดใสเบิกบาน และมีเจตจำนงที่ดีงาม อนาคตของเธอก็จะดีมีความสุขและงดงามได้อย่างง่ายดาย อดีตมีไว้เพื่อขอบคุณ อนาคตมีไว้เพื่อสร้างสรรค์ ปัจจุบันมีไว้เพื่อทำให้ดีที่สุด อนันดารายา 1964